สวัสดีครับวันนี้มีเหรียญกระสาบหายากมีราคามานำเสนอให้ชมนะครับ เริ่มจากเหรียญหนึ่งบาทพศสองห้าสองเก้า เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญห้าบาทพศสองห้าสี่หก เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญสิบบาทพศสองห้าสามหนึ่ง เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญสิบบาทพศสองห้าสี่หนึ่งนะครับ ขยายขึ้นมานะครับด้านบนขอบเหรียญนะครับอักษรข้อความประเทศไทยพศสองห้าสองเก้า สำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหนึ่งบาทหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่เก้า เป็นเหรียญหนึ่งบาทเล็กรุ่นแรกนะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้นะครับราคาประเมินเหรียญละสามร้อยบาทนะครับ สำหรับภาพตรงนี้นะครับก็เป็นภาพพระศรีรัตนเจดีย์ในวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญหนึ่งบาทพศสองห้าสองเก้าบล็อกช่อฟ้าสั้นนะครับ ด้านข้างขอบเหรียญนะครับเป็นเหรียญกระสาบมีฟันเฟืองนะครับ พลิกเหรียญมานะครับเป็นพระเศียรสลับปกตินะครับ ตรงกลางเหรียญพระบรมรูปรัชกาลที่เก้า เป็นเหรียญผ่านการใช้อย่างสวยนะครับ เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญห้าบาทพศสองห้าสี่หก ตรงกลางเหรียญนะครับพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม เป็นเหรียญผ่านการใช้นะครับราคาประเมินเหรียญละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ด้านข้างขอบเหรียญนะครับเป็นเหรียญกระสาบมีฟันเฟืองนะครับ พลิกเหรียญมานะครับเป็นพระเศียรสลับ ปกตินะครับ ตรงกลางเหรียญพระบรมรูปรัชกาลที่เก้านะครับ ผ่านการใช้ยังสวยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มาส่องเหรียญให้ชมนะครับ เป็นเหรียญกระสาบหายากมีราคานะครับ สำหรับเหรียญห้าบาทพศสองห้าสี่หกนะครับจำนวนการผลิตน้อยนะครับ จำนวนการผลิต หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญนะครับ เป็นเหรียญหายากมีราคานะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับราคาเหรียญละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญสิบบาทพศสองห้าสามหนึ่ง สังเกตแค่ปีพศนะครับถ้าเป็นเหรียญสิบบาทพศสองห้าสามหนึ่งนะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับอยู่ในตลับเดิมของแท้จากกรมธนารักษ์นะครับ ราคาประเมินเหรียญละ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคาของเหรียญกระสาบมีขึ้นมีลงนะครับ เป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้นะครับรายละเอียดสวยงามคมชัด ไม่ผ่านการใช้ไม่ผ่านการล้างผิวเดิมนะครับ พลิกเหรียญมานะครับเป็นพระเศียรสลับปกตินะครับตรงกลางเหรียญพระบรมรูปรัชกาลที่เก้า สำหรับเหรียญสิบบาทพศสองห้าสามหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญกระสาบโลหะสองสีนะครับ เป็นเหรียญสิบบาทปีแรกนะครับปีสองห้าสามหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญสิบบาทหมุนเวียนนะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับอยู่ในตลับเดิมของแท้จากกรมธนารักษ์นะครับ เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญสิบบาทพศสองห้าสี่หนึ่ง ตรงกลางเหรียญพระปรางวัดอรุณนะครับ สังเกตแค่ปีพศนะครับถ้าเป็นเหรียญสิบบาทพศสองห้าสี่หนึ่งนะครับ ผ่านการใช้สภาพแบบนี้นะครับ ราคาประเมินเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ พลิกเหรียญมานะครับเป็นพระเศียรสลับ ปกตินะครับตรงกลางเหรียญพระบรมรูปรัชกาลที่เก้า สำหรับเหรียญที่มานำเสนอให้ชมในวันนี้นะครับก็เป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ ด้านหน้าตรงกลางเหรียญพระบรมรูปรัชกาลที่เก้านะครับ เหรียญที่มีจำนวนการผลิตน้อยนะครับ ก็จะเป็นเหรียญ สิบบาทพศสองห้า สามหนึ่งนะครับ จำนวนการผลิต หกหมื่นสองร้อย เหรียญนะครับ วันนี้นะครับก็มีเหรียญกระสาบในสมัยรัชกาลที่เก้ามานำเสนอให้ชม สี่เหรียญนะครับ ในจำนวนสี่เหรียญนี้นะครับเหรียญสิบบาทพศสองห้าสามหนึ่งนะครับผลิตน้อยที่สุดนะครับ สังเกตนะครับวงขอบเหรียญนะครับ กลมสวยงามนะครับไม่มีรอยบิ่นนะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้สภาพสวยนะครับไม่มีคราบไม่มีสนิมนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญหนึ่งบาทพศสองห้า สองเก้านะครับ เป็นบล็อกช่อฟ้าสั้นนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับเหรียญห้าบาทพศสองห้าสี่หกนะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้นะครับราคาประเมินเหรียญละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญสิบบาทพศสองห้าสามหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้นะครับ ก็มาส่องให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับในตอนท้ายคลิปนะครับ มาชมความสวยงามของเหรียญกษาปณ์ในสมัยรัชกาลที่เก้า เป็นเหรียญสิบบาทพศสองห้าสามหนึ่งนะครับ สำหรับเหรียญสิบบาทพศสองห้าสามหนึ่งนะครับ ผลิตออกมาใช้แทนธนบัตร ชนิดราคาสิบบาทนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญสิบบาทพศสองห้าสี่หนึ่งนะครับ มาชมความสวยงามของเหรียญกษาปณ์ในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ในโอกาสต่อไปนะครับก็จะมีเหรียญกษาปณ์และธนบัตรมานำเสนอให้ชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ